ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok M Eternal Love กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้เราก็จะมาทดสอบดาบมุรามาสะเป็นดาบมูลค่าประมาณ 4M นะฮะ 3M กว่าๆถ้าตีบวก 4 แล้วมันจะอยู่4ล้าน1กับดาบดาวตกที่มีมูลค่าอยู่ประมาณ 2 ล้านกว่าๆนะครับ กับ Holy Avenger เป็นดาบอันนี้นั่นเองนะครับผมออฟแมวเนี่ยก็ไม่แตกต่างกันมาก เพราะว่า <laughs> ออฟนี้ดันไปสุ่มได้คุณสมบัติ 4 แต่เป็นตีไกลนะครับ แล้วก็ตีแตกไปแล้วเมื่อคืนนี้ ก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักทั้ง 2 ดาบนี้ก่อนดีกว่านะครับ มาเริ่มที่ดาบมุรามาสะเนาะ ดาบมุรามาสะนะครับ เอฟเฟกของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มคีให้เรา 25 แล้วก็เพิ่ม Attack Speed 10%นะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกเมื่อโจมตีปกติมีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun 3 วิ และช่วงที่เป้าหมายติด stun สายอาชีพ Swordsman จะสร้างความเสียหายโจมตีปกติต่อเป้าหมายเพิ่มขึ้น 50% นะครับสำหรับดาบมุรามาสะเนี่ยจะเหมาะกับการ PVP เป็นอย่างมากนะครับ แต่ในเรื่องหน้าบอสฟาร์มบอสเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งดาบที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ส่วนดาบ Holy Avenger เนี่ยเป็นดาบสายฟาร์มเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าผมใช้อยู่ ผมอวยเลยอวยสุดตัวนะฮะสำหรับดาบเล่มนี้ เพราะว่ามันมีราคาถูก และก็ผลของเขานะครับ ดาบนี้จะเป็นดาบธาตุ Holy ซึ่งเราสามารถเอาไปตี demon หรือ undead ได้นะครับ อีกทั้งก็ยังมี skill เมื่อโจมตีทั่วไป มีโอกาสที่เราจะสร้างฝนดาวตกได้ด้วย skill ของดาบ และทุกครั้งที่เราตีบวกหรือ refine นะครับขึ้น 1 ขั้น ความเสียหายจากการโจมตีปกติของประเภท Swordsman เพิ่มขึ้น 5% แล้วก็ skill Forest Star เนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 5%ด้วย ยิ่งบวกเยอะเท่าไหร่เรายิ่งตีแรงมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งดาบต้นแบบของมุรามาสะนะครับก็จะเป็นดาบนี้นั่นเอง สามารถ craft ได้ที่กิฟเฟนก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ดาบต้นแบบเนี่ยราคาอยู่ประมาณ 340,000เนาะไม่แพง แต่ของที่ใช้ในการอัปเกรดขั้นนะครับ โดยรวมแล้วก็ 3 ล้านกว่านะครับ หลังจากที่ทำเสร็จก็3ล้าน9นั่นแหละราวๆนั้น ส่วนดาบ Holy Avenger นะครับก็หาได้จาก Dropper นะครับ จะมีต้นทุนนะฮะอยู่ที่1ล้าน8เท่านั้น ก็เดี๋ยวเราไปลองทดสอบ damage กับหุ่นฟางกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราพาเข้าไปใน PP ว่ามัน damage แตกต่างกันขนาดไหนแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดาบทั้ง 2 ดาบกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นดาบ Holy Avenger นะฮะกับดาบมุรามาสะแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็ได้ทำการตีบวก 4 ไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง แล้วก็ทำการใส่การ์ดฮะ Steam Goblin บวกค่า crit damage 10% อีกอันนึงใส่การ์ดGoblin Archer นะครับบวกค่า crit damage 10%นั่นเอง ก็ราคานะครับดูฮะค่อนข้างห่างกันนิดหน่อย ผมจะไม่ใช้บวก5แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเกิดข้อครหาอีก <laughs> แล้วก็ 2 ดาบนี้นะครับไม่ได้ทำการอัปเกรดขั้นแต่อย่างใดเลย ตามที่เห็นนะครับ นี่คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบกันที่ดาบมุรามาสะก่อนดีกว่านะครับ ผมก็ทำการอัปเกรดให้เป็น 99 นะครับ ตอนนี้ฮะ damage ยืนเมืองนะครับอยู่ที่ 3,280 นะครับ แล้วก็ค่า cri อยู่ที่ 92 Attack Speed นะฮะอยู่ที่ 425.9% นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองตีก่อนเลยดีกว่าฮะ สำหรับดาบอันนี้นะครับ จะตีหุ่นฟางราวๆ 19,693 นะครับ จะเห็นได้เลยว่าติดคีค่อนข้างบ่อยฮะสำหรับดาบมุรามาสะ แต่ถ้า monster ไม่ติด stun เนี่ยเราก็จะสร้างความเสียหายได้เท่านี้เท่านั้น แบบต่อเนื่อง ก็ราวๆนี้ฮะสำหรับดาบมุรามาสะคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดาบอันนี้นะครับผม ก็จะเป็น Holy Avenger นะฮะ ซื้อ แล้วก็ทำการอัปเกรดเลเวลให้ 99 ฮะ Enhance เข้าไป มาดูฮะ status พื้นฐานนะครับ มากกว่านิดหน่อยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 3,333 แต่ค่าคีของเราหายไปค่อนข้างเยอะ ค่าคีจะเหลือแค่ 69 เท่านั้น แล้วก็ค่า Attack Speed หายไปอีกราวๆ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะอยู่แค่ 390.9 เท่านั้นเอง คราวนี้ฮะเดี๋ยวเรามาลองตีกันดู damage ที่ได้จะค่อนข้างแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับสำหรับดาบมุรามาสะกับดาบ Holy Avenger ดาบดาวตก ก็เรียกได้ว่าดาบอันนี้นะครับ damage มากกว่าเยอะมากนะครับ ก็อยู่ราวๆ 4-5,000 นะครับ ประมาณนั้นกันเลยทีเดียว อันนี้ราคาถูกกว่าด้วยนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันต่อที่การลง dungeon เป็นการตีบอสนะครับ โดยผมจะกดอาหาร B เข้าไปด้วย ก็การ์ดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำการอัปเกรดเลเวลเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่ดาบมุรามาสะกันก่อน นะครับผมนี่ทำการ กินอาหารเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิด buff ดูก่อนนะครับ ATK ที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็คือ 3,835 คีไปที่ 116 นะครับ แล้วก็ Attack Speed อยู่ที่ 480% นั่นเองนะครับ เราก็มาถึงหอคอยชั้น 50 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะตีตัวนี้ก่อนเลยฮะ มาตรงนี้ครับผม ตีอยู่ประมาณดอกละ 27,000 นะครับ เดี๋ยวกดทัดไฟไปด้วย ตีอยู่ประมาณดอกละ 50,000 นะครับ 48,000 ละ อันนี้ผมใส่มังกรไปด้วยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาตีเอ็ดการ์ดู ก็กดทัดน้ำนะฮะ แล้วก็หวดเอ็ดการ์เข้าไปฮะ ตีอยู่ประมาณดอกละ 49,000 นะครับ สับไป เรียกได้ว่าไม่เห็นสีขาวเลยจริงๆ คิทุกดอก <laughs> แรงมาก รอบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำการใส่เป็นดาบ Holy Avenger นะครับ แล้วก็ทำการอัปเกรดไปที่ 99 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู status กันก่อนนะครับ ATK อยู่ที่ 4,040 นะครับ ค่าคีนะฮะจะอยู่ที่ 91 เท่านั้นเอง ค่าคีไม่ถึง 100 แล้วก็ Attack Speed นะฮะอยู่ที่ 394 นะครับ ถือว่าไม่เต็มนะฮะ ผมจะกินยาเขียวช่วยแล้วกัน ก่อนหน้านี้ไม่ต้องกินยาเขียวนะครับ แต่อันนี้ต้องกินยาเขียวช่วย ก็จะมีผลด้วย <laughs> Attack Speed หายไปค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเรามาทดสอบต่อนะครับ เข้าไปที่ชั้น 50 เหมือนเดิมนะฮะ ตอนแรกเราตีเอ็ดการ์ไป 49,000 นะครับ แล้วก็ตีออกฮีโร่เนี่ยไปประมาณ 48,000 ถึง 50,000 นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาตีออกฮีโร่ก่อนนะครับ จะตีอยู่ประมาณดอกละ 61,000 นะครับ แล้วก็ถ้าเลือดต่ำกว่า 50% เราตีอยู่ประมาณ 58,000 นะครับผม คราวนี้นะฮะ เราก็ไปตีเอ็ดการ์นะครับ โดยกดหินธาตุน้ำ ไปครับผมเอ็ดการ์ หมดฮะสับเลยครับ ตีอยู่ประมาณดอกละ 60,000 damage ที่เราสร้างได้เนี่ยจะมากกว่าถึงราวๆ 10,000 กันเลยทีเดียว เราก็มาเข้าสู่ช่วงการทดสอบ damage แบบที่3นะครับนั่นก็คือการทดสอบ PP นั่นเอง ก็เป็นการตีกับคนนั่นแหละนะครับ มาดู status ก่อนนะครับ ATK จะอยู่ประมาณ 3,707 แล้วก็ค่าคีนะฮะจะอยู่ที่ 106 Attack Speed จะอยู่ที่ 480 นะครับ อ่ะก็มาเริ่มตีฮะ จะตีอยู่ประมาณดอกละ 23,000 แต่ถ้าศัตรูติด stun เนี่ยเราจะคีได้ถึง 35,000 กันเลยทีเดียวนะฮะ สับต่อครับปาบปาบปาบ 23,000 ฮะราวๆนี้ ถ้าติด stun นะครับ เราก็จะคีแรงขึ้นเพิ่มอีก 10,000 ก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 50% นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบดาบ Holy Avenger กันบ้างดีกว่านะครับผม ก็ทำการ enhance ฮะเข้าไปที่ 99 นะครับ มาดู status กันก่อนนะครับATK นะครับจะอยู่ที่ 3,765 คีอยู่ที่ 91 นะครับ Attack Speed 480 นะครับผม ก็มาทำการตีคนกันเลยดีกว่า หมดเข้าไปฮะ เจ้าหวดดูอยู่ราวๆ 28,000 29,000ราวๆนี้ เจอคนแล้วครับ จังหวะนี้วิ่งไป ปั๊บปั๊บปั๊บ 28,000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 ก็คือเราจะตี 28,000 แบบนิ่งมาก ก็จะแรงกว่าการโจมตีติดคีแบบธรรมดาของมุรามาสะ 3,000 นะครับ แต่ถ้ามุรามาสะติด stun ปุ๊บ มุรามาสะก็จะสร้างความเสียหายได้แรงกว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เราก็มาสรุปกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับทั้งสองดาบนี้ก็แนะนำถ้าใครมีทุนไม่เยอะเท่าไหร่อยากเล่นเป็นสายฟาร์ม และเล่นในสายคีนะครับ ก็ไม่ควรพลาดสำหรับดาบ Holy Avenger เพราะว่ามันถูกมากนะฮะอยู่ที่ 2 ล้านเท่านั้นเอง คือเห็นเลย damage มากกว่านะครับ แต่ถ้าใครเล่นเป็นสาย PP เนี่ยก็เล่นมุรามาสะได้เลยนะครับ ถ้าเราโจมตีปกติติด stun เราก็จะสร้างความเสียหายได้แรงมากขึ้น คือมันบวกเห็นเลยนะ ประมาณ 10,000 ถ้า damage พอๆกับผมนะครับ ถ้า damage มากกว่าก็จะบวกให้มากขึ้นกว่านั้นอีก แต่ถ้าในเรื่องการใช้งานจริง อันนี้น่าจะครบรสมากกว่า คือถ้าเราตีดาบ Holy Avenger บวก 10 นะครับ ก็จะได้ผลเพิ่มไปอีกเยอะพอสมควร แต่ถ้าเราตีดาบมุรามาสะบวก 10 เมื่อทำการปลดล็อกถึงขั้น 4 เนี่ย เราจะได้ cri damage 5%และเมื่อบวก 10 จะได้ cri damage อีก 5%ส่วนตัวมองว่าก็ยังน้อยกว่าอยู่ดีที่บวกให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ทำอันนี้แหละคุ้มสุดๆไปแล้วนะฮะ <laughs> คุ้มสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามา PP กันหน่อยดีกว่านะครับ กับดาบมูรามาสะไป let's go Let's go เราเจอเป้าหมายแล้วนะครับ ทางนี้อยู่ทางขวาฮะหนึ่งตัวนะครับ ไปสับฮะดอกละประมาณ 24,000 23,000โอ้ยแต่เราเจอ hunter ใช่ไหมตะกี้นี้เราเจอ hunter ใช่ไหมคราวนี้เราขึ้นไปข้างบนตรงจุดกลางนะครับ แล้วเรือร้อยฟันดอกละ20,000 20,000สับสับสับเข้าไป เมื่อไหร่จะติดตัน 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 โอ้ยสับสับสับไม่ตายสักทีอะ พาราอีกแล้ว โอ้ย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 เอาแล้วครับจังหวะนี้นี่ฮะ เข้าไปหาวิสาดสับสับสับดอกละ25,000อย่าให้มีที่ยืนในสังคมฮะตีอีกตีอีกโอ้ยสับสับสับ <laughs> วิสาดอีกแล้ว โอ้ยตีดอกละ8,000นะฮะ แหมเขาน่าจะใส่การ์ดกบแดงนะดูจากทรงแล้วนะครับ มีคำเชิญปาร์ตี้มาด้วยนะฮะ ไม่ขอเข้าได้ไหมขอหวดก่อน ติดทอนไหมล่ะ ติดทอนไหมล่ะ ติดทอนไหมล่ะเหมือนจะติดถอนอยู่พอสมควรนะครับ นี่ติดตามเราสร้างความเสียหายแรงขึ้นพอสมควร นิดนึงนิดนึง อีกว่านิดนึงสับไปก่อนสับไปก่อนสับไปก่อน อย่าเพิ่งตายขอกดเลื่อนก่อน โอ้โห มีตัวมาแจมอะ ตัวมาแจมอยู่ข้างหลัง เอ้ยเอ้ยเอ้ยติดตันหน่อย นี่17,000อ้อยเรียบร้อยครับผม GG เอาเลยครับ part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับกับเกม Ragnarok M Eternal Love ก็หวังว่าจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าเราจะทำอาวุธชิ้นไหน ลองไปตัดสินใจกันดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาดาบมุรามาสะไปตั้งขายก่อนนะฮะ ปึ๊บบวก4นะครับ ถ้าใครอยากได้อยากใช้เป็นสาย PVP ก็อย่าลืมไปดึงด้วยนะครับผม
愛してこうして言ってたって、愛してどうして言われたって、遊びだけなら簡単で真剣。